พอเข้ามา เสียงของกอยกองก้อยมาพระกรรมฐานท่านรู้ว่าเฮ้ย อย่ามีกิเลสหน่อยดิมันผีกองก้อยมันหายเลย ข้างกองก้อยเขาลงกักแล้วล่วงอย่างเดียว เสร็จแล้ว ให้เป็นห่วงเด็กเอาเด็กมานั่งตรงกลางเอาได้เสียงรอบกรรมฐานนั่งรอบ นั่งเพ่นเจขมิ้นคาถาเราคงมาว่าไป อาจารย์ฟังก็นั่ง มาใกล้ๆกองก้อยกองมาใกล้ ท่านบอกว่าเพ่งจวดเข้าไปข้างหลัง มันตกจากต้นไม้ไฟ ฟันเต็มปากผมยาวๆ แล้วก็หายไปเลยไม่มีเสียงมาอีกเลย เราอ่านว่าจะเป็นขี้คุยเนาะบ่เชื่อ เขาบ่เห็นเด้ ผมเป็นคนบ่ได้เชื่อคนง่ายไปเลยมันปึกอย่างนั้นผมนะ แต่พอเรามาฝึกสมาธิอยู่คนเดียวทำไปทำมา วันหนึ่งตัวใหญ่พองขึ้นพองขึ้นเต็มกุฏิ คืออึ่งใหญ่เนี่ย มาของพวกมันบ้านมาออกแสง เพ่งไปไหนออกแสงไปทางเพ่งไปหาหมอนหมอนเขียวงง อย่า บัดนี้ มันเป็นที่ทั่วอาจารย์ฟันพนมประเทศผีกองกอยจวดลงมาตาย มันวิ่งผีกองกอยมาเฮานะว่ามันไปขึ้นหาอะไรจะลอง ผมมานั่งสมาธิอยู่ในถ้ำคนเดียว ถ้ำนั้นเป็นถ้ำทะลุ จาก หลังเขามาทะลุทางนี้นั่งอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหัวนี่ไม่ดินมันเป็นลมพัดมาไม่ได้ฝุ่นจากภูเขามันเต็มหัวแต่เย็นเหมือนแอร์เขาเรียกว่าถ้ำแอร์ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งคืองู มันนอนขดและลิ้นแผลบๆอยู่ข้างๆเป็นหมูก็ได้ดูน้องกันนะ วันหนึ่งนางไปเดินเสียงเดินจึงจึงจึงมามือคนตัวใหญ่ข้างหลังเอ๊ะอะไรกันแน่วะ เราคิดถึงพระวินัยว่า ถ้าไปทำมันยักษ์มันตายเอามนุษย์มันตายปีศาจมันตายตัวหนึ่ง ต้องอาบัติอีกแล้วทนใจ ก็เลยลองเพ่งไปข้างหลังมันมาข้างหลัง ถ้าไปข้างหลังก็จะไปลงนะเชิดไปข้างหน้าเสียงมือจิกจิกหายเงียบมันยาก โอ้มันมีคาถาพระโตไหม เป็นใจมันไกลเลย วันหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ใต้กอไผ่เห็นแสงเขียวๆลอยไปลอยมาระดับหัวคนตอนจนจะฟางประมาณสัก ตีสี่ สูงระดับหัวเลยลอยลอยช้าๆมา แสงเขียว แล้วนึกว่าโอ้นี่บ่แสงแก้วหรอ แล้วมันยังหนึ่งก็เฉยมาใกล้ๆจะลองมันถึงเพ่งไปแต่ตัวบางทีจุ๊บ เธอตกปั๊บลงขี้ดิน ลูกไปเยี่ยงหาเป็น พอแล้วมันมาใกล้เลยพูนพูนมาใกล้เลยย่านคือกันอะไร นี่ ที่ทำให้เราจิตมีพลังนะ มันก็เสี่ยงต่ออันตรายนะ ถ้าจะเอาแค่นี้เป็นเป้าหมายพุทธศาสนาใช้ไม่ได้ ฤาษีชีพันเขาก็มีอย่างนี้มาก่อนแล้ว พุทธศาสนาก็มันไม่ต้องเกิดมาไม่ต้องมี แต่ของเราเป้าหมายสูงสุดก็ต้องให้จิตนี้มันใส สะอาดเพ่งไปอะไรให้มันชัดเจนเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งที่เราว่าวิปัสสติ อย่างที่เราสวดเมื่อกี้นี่ สัพเพธัมมานัตตายถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตานั่นตัวที่ ถ้าเห็นที่สิ จะแม่น แต่นี่เพราะว่า พระนิพพานเป็นอัตตาเพราะมาเลยได้ปะเนี่ยแต่ทำปฏิรูปมัน ไม่ได้เห็นด้วยปัญญาเนี่ยเห็นด้วยทิฏฐิด้วยสัญญาคิดออก พระพุทธเจ้าบอกธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ทั้งสังขตธรรมและอสังขตธรรมพระนิพพานเป็นอสังขตธรรม ก็อนัตตาเหมือนกัน นี่ก็เกิดสัทธรรมปฏิรูปธรรมะปลอมขึ้นมาเมื่อธรรมะปลอมนี่เกิดขึ้นมา พระสัทธรรมแท้ก็จะอันตรธานเลิกเลือนเพิ่มเพิ่มเลือนลางจางคลาย ใครจะมาแก้อันนี้ใครจะมารักษานี่ ต้องฝากเอาไว้กับนักศึกษา ถ้าศึกษาชัดเจนด้วยความเคารพที่เรียกว่าสิกขาคารวตา พวกท่านเข้าใจไหมว่าสิกขาคารวตา คารวตาบ่แม่นเอาขันดอกไม้ไป พันหาไปหมอบแต่หนังสือ คารวะหนังสือว่าไงนี่ คารวตาเนี่ยเรายังไม่เคยแปล เราก็นึกว่าคารวะคือคารวะ ถ้าว่าใครเนี่ยคารวะคืออย่างไรพอไงคือคารวะไป สิว่าอย่างนี้พอก็เลยจบ ยังไม่ได้แปลกันเลย ผมเองก็ยังปวดขมอง แต่ว่าเอ๊ะ เขาจะบอกพระมหากัสสปะว่า ทำฝ่ายต่ำ ห้าประการนี้เกิดขึ้นเมื่อนั้น ธรรมะ ปฏิรูป พระธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้น เมื่อพระธรรมปฏิรูปเกิดขึ้น ธรรมะแท้อันตรธานไปพระธรรมอันตรธานไป ธรรมฝ่ายต่ำห้าประการจะเกิดขึ้นคืออะไรเปิดโอกาสให้ธรรมปฏิรูปเกิดขึ้น หนึ่ง ภิกษุภิกษุณีวาสวัสกาไม่รู้จักคารวะในพระเจ้า คารวะในพระธรรมสองคารวะในพระสงฆ์สาม คารวะในสิกขาสี่การศึกษา คารวะในสมาธิห้าณ พุทธคารวตาณธรรมคารวตาณสังฆคารวตา ณสิกขาคารวตาณสมาธิคารวตา ไม่รู้จักคารวะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในการศึกษา ในสมาธิ ให้ไว้อย่างนี้ แล้ว สัทธรรมปลอมสัทธรรมเกตธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้นเปิดโอกาสให้ เมื่อสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นธรรมะแท้จะอันตรธานคือศาสนานั้นจะหมดไป เมื่อเธอหลายรู้อย่างนี้จงสำเนียกต้องระวังไว้แต่เป็นผู้คารวะอย่างยิ่ง ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขา ในสมาธิ ถามว่าสักคารวะจริงๆมันคืออะไร อย่างเยอะเราก็บอกว่าคือการเคารพ เคารพพระเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์เคารพการศึกษาเคารพสมาธิ ถามต่อไปเคารพให้อย่างไร จากเราเองยังว่าเคารพ หรือว่าเอามือแนวแต่ขางสองขางกระวนตัวนี้ครับคือนั่งเอาไปเรื่องนอนของเรา โค้งเขานอกโค้งโค้งผลเป็นจะสั้นพระไปไปให้บ่คือ เขาไปเปิดพระไตรปิฎก ดู จะแปลเป็นไทยชัดๆไปยังไง ที่จะทำให้ศาสนาเรายังอยู่ได้ไอ้คารวตาเนี่ย ก็แปลว่าเคารพเคารพอยู่อย่างเงา จริงๆแล้วมาจากคำสันสกฤต สันสกฤตว่าเคารวะ ภาษาไทยก็เลยแปลง วอเป็นพอเป็นเคารพะเป็นเคารพ บาลีไม่มีสระเอา ก็เอาสระอาให้มันคารวะแม่นบอก พอเราดูบาลีมาก็มีสระอยู่8ตัวอาอาอีอีอูอูเอล ส่วนยกเว้นมันก็มีแต่เสียงแปลเสียงนี้มีแต่ namo นะมาอะไรมีนะมีไม่มีอะไรกัน namo เขาไม่มีสระเอา แม่นบอก ที่สันสกฤตเขามีสระเอาเขาว่าเขาระวะ พอถึงบาลี พวกเราเป็นศาสนาพุทธไม่ได้ใช้ภาษาสันสกฤตเหมือนภาษา ฮินดู เหมือนภาษาศาสนาพราหมณ์เราก็ใช้ภาษาบาลีบาลีไม่มีสระเอาก็เลยใช้สระอาไทยเป็นคารวะ พอมาถึงเมืองไทย ไม่ถูกปากเว้ย ถ้าตัววอต้องถูกแปลงเป็นพอเขาระวะเป็นเขาระพะ ออกที่เป็นเคารพ จักเป็นอย่างไร ผมแกะ พระไตรปิฎกฉบับ ภาษาอังกฤษของสมาคมบาลีปกรณ์คนลอนดอนของผมมี รุ่นเก่าเกิด ยังไม่ชัดเจนรุ่นเก่าเอารุ่นใหม่อีกด้วย รุ่นใหม่สั่งซื้อจากอเมริกา แปลสำนวนทันสมัย ภาษาฝรั่งก็ตายไปกันเรื่องเก่าฝรั่งคนรุ่นใหม่มาอ่านบ่รู้เรื่องฉันหัวเข้าใจ คือพระไตรปิฎกเขาเนี่ยหรอกคนรุ่นใหม่มาอ่านพระไตรปิฎกรุ่นเก่าบ่รู้จัก ติปิฎกังแปลว่ากระทอตะกี้นี่ นี่สิลูก ก็รู้กูไม่ได้ไปกระทอได้เบอร์คนเราเนาะ พอได้เทภาษาลาวมาตรฐานด้วยหรือเปล่า แสดงว่าคนลาวแปล พระไตรปิฎก ถ้าคนจีนแปลก็ว่าแปลปุ้งกี คือ พี่ตะกับเป็นปุ้งกี ถ้าเวลาแปลก็แปลว่ากระทอ ถ้าคนอังกฤษถ้าฝรั่งแปลก็แปลว่าบาสเกต ถ้าคนไทยแปลก็แปลว่าตะกร้า มันไปก็เรื่อง แต่มันแปลคำโบราณมาคนรุ่นใหม่อ่านไม่ได้อ่านไม่เข้าใจ คารวะตาภาษาอังกฤษเขาแปลใช่ไหมครับเขา Appreciative action that is คารวตา of Buddhism Appreciative action that is คารวตา of Buddhism การแสดงออกซึ่งความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของบุคคล ของสิ่งของของกิจกรรมนั้นๆสอดคล้องกลมกลืนสมเหตุสมผลกระทำด้วยความจริงใจจริงจังต่อสิ่งนั้นชื่อว่าคารวตาในพุทธศาสนา ถ้าเรารู้จักคุณค่าของการศึกษาตั้งศึกษาจริงๆศึกษาให้มันรู้ให้มันเข้าใจ แย่งเขามาตัวเขาจะไม่ให้ของเพศ เขาจะว่ายังไงเราเชื่อไม่ได้เราต้องเอาหลักพระพุทธเจ้าของเรา พระเจ้าบอกพระนิพพานเป็นอัตตา พระศาสดาใดมันบอกว่าเป็นอัตตาเป็นพระพุทธเจ้าบอกเป็นอนัตตาพวกนี้จึงบอกว่าเป็นอัตตา เราไม่เชื่อ เพราะเรายึดพระพุทธเจ้าของเราเป็นหลัก นี่คือคุณค่าในการศึกษาต้องศึกษาจริง บางทีเขาบอกว่าเขานั่งสมาธิปั๊บ ขึ้นไปถวายข้าวพระพุทธเป็นพระนิพพาน ผลนะเห็นพระพุทธเจ้านะ ห้ามฟังกันเสือบอกนะ เชื่อไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านยืนยันมันเป็นไปไม่ได้ ท่านบอกว่าอุชินนะภวิต เนตโกภิกเวยาปสักกายโยติสติ ตถาคตา ภิกษุทั้งหลาย ตัณหาอันนำไปสู่พจน์ ของเราตถาคตขาดสิ้นแล้ว แต่ร่างกายเรายังอยู่ ตลอดเวลาที่ร่างกายเรายังอยู่ยังไม่ตาย เทวดาและมนุษย์จะเห็นเรา แต่เมื่อใดกายจะสัพเพธรรมปรมรณาชีวิตอุทังปริยาธานา เมื่อใดเราแตกการทำลายกายแล้วสิ้นชีวิตในโลกนี้แล้วณนังทักขันติเทวมนุษย์ ทั้งเทวดาและมนุษย์ไม่มีผู้ใดจะเห็นเราเอง พวกนี้มันยังเห็นเองยังที่ยังนั่งสมาธิไปถวายข้าวพระพุทธเจ้าบวยบวขึ้นพาลุงตรงดีทั้งไปซื้อเพราะเราเชื่อตามหลักพระพุทธเจ้าเขาบอก ให้พูดไว้ตรงนั้นเราบอกชัดออกไปคุณไปเปิดพรหมชาติสูตรดู เล่มที่9ศีลขันธพัฒน์ข้อที่59หน้าที่109บอกชัดอย่างนี้ มันจะรักษาไว้ได้แต่ทำปฏิรูปก็โผล่ขึ้นมาไม่ได้มันตัวข้างไปได้ อันนี้โอ้ย เฮี้ยงกับเฮี้ยงไปซื้อพอได้สอบได้ไง ทำไปพอได้จากนั้นลืมมันพอ เอาจริงๆนี่มันเพราะเรียนสมาธิสมาธิก็ต้องคารวตานะ รู้จักคุณค่าของสมาธิเห็นอีดี นี่ที่พ่อแอกแรก พอวันแรกพอจบคอร์สพอโอ้ นิสิตจุฬาได้ผ่าน การอบรมคอร์สเมื่อกี้ไอ้พูดโอ้คารวตา แต่เอาจริงๆเมื่อกี้เราสวดในสมาธิสง อันที่สามไปไง อายังสมาธิอากาสปุริโสสิวติปัจตังเยวยนังปัจจติสมาธินี้ ย่อมรู้เฉพาะตนว่าสมาธินี้อันคนเลวๆย่อมเสพไม่ได้เลยเพราะมันไพ่เรื่องคนเลวๆคนพอเอกเล็กคนพอดี เขาจริงคำสอนพระพุทธเจ้าทุกขั้นตอนมันมีคุณค่ามีความหมายที่สุดเราต้องรู้จักค่ารู้จักคนต้องคารวะตา ตา เป็นสภาวนามแปลว่าความ ทุกขตาความทุกข์มันมีตัวด้วยทุกข์จะเป็นตัวดำหรือตัวแดง มันเป็นชื่อของสภาวะ คำว่าตาตาตาเป็นชื่อของสภาวะแปลว่าความ อนิจจตาความไม่เที่ยง อุณหตาความร้อน สิตตาความเย็นความหนาว ไป คารวตาความเป็นผู้รู้จักคุณค่า ของบุคคลของสิ่งของของกิจกรรมนั้นๆกิจกรรมเพื่อการศึกษารู้ ทำสมาธิก็ทำมันจริงๆโดยรู้จักคนรู้จักค่า เพื่อการพิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้า ผมเป็นเด็กเป็นฮิปปี้ แต่ก่อนผมศึกษาศาสนาคริสต์ แต่คัมภีร์ไบเบิลเจเนซิสโยฮันมัทธิวมาระโกลูกาฟิลิปปอยอยู่ในหัวของผมคนนี้ คำสอนพระเยซูเพราะไอ้เนี่ยเท่านี้3 ปีกูก็ตายเขาขาทีมจ้อยเราก็เลยไม่มีเวลาสอนมาก พระพุทธเจ้า45 ปี สอนอยู่มันหลายไปเนี่ย มาบันทึกเป็นตัวหนังสือในภาษาไทยพระไตรปิฎก 22,379 หน้า45 เล่ม 24,600,000 ตัวอักษร หลายดีไปเนี่ยของพระเยซูไอ้เนี่ยเรียกเขาเรียกพระจบ พอเรามาศึกษาพุทธศาสนาแล้ว มันพลิกกลับขึ้นมาอยากบวช อันนี้มันเป็นสิ่งที่ศึกษาน่าศึกษา เรื่องราวของชีวิต ถ้าเราได้อ่านอัคคัญญสูตรที่คณะกรรมปริกวัตเล่มที่11พระไตรปิฎก นั่นแหละ ที่ศาสนาคริสต์เอาไปเขียน Genesis Creator of the World การสร้างโลก พระเจ้าสร้าง ถอดมาจากนี้ มาเอาน้ำของเฮาไป อาดัมอีวานะสวนเอเดน หมูยัง พระเจ้าสร้างสวนเอเดนมาให้มนุษย์คู่ได้ ตัวผู้กับตัวเมีย อาดัมอีฟ ว่าในสวนนี้เป็นของเจ้า มีผลไม้อยู่นี้เจ้ากินได้ทั้งนั้น แต่เจ้าจงอย่าไปกินผลไม้แห่งความรู้จักดีจากชั่วเจ้าจะตาย The tree of knowledge of good and evil ถ้ากินต้นไม้เนี่ยเจ้าจะตาย แต่มีต้นไม้อีกมีผลไม้ต้นหนึ่งที่มีคุณค่ามากกินแล้วมันรู้จักตาย เจ้าไม่หาพบได้ถ้าเจ้าพบได้จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า ผลไม้นั่นคืออะไร The eternal life The tree of eternal life ผลไม้แห่งความรู้จักตาย ความจริงคำสอนพระเยซูก็เป็นเรื่องดีนะซ่อนไว้สองความหมาย แต่ลูกศิษย์พระเยซูไม่เข้าใจเลย อะไรที่บอก The tree of knowledge of good and evil ผลไม้แห่งความรู้จักดีรู้จักชั่วกินแล้วจะตาย เพราะ คนคู่นั้นเกิดมาครั้งแรกไม่มีผ้านุ่ง ไม่รู้จักอายกันเลยไม่รู้จักดีรู้จักชั่วอยู่ร่วมกันเป็นสบายพอรู้จักอายรู้จักดีรู้จักชั่วเราตายตายจากความสุขคอยจะอายเจ้านี่หาอะไรนี่มันต้อง คือว่าคือควายนี่นะมันบอกใจดีใจชั่วนะมันบริสุทธิ์สมควรด้วยนะหาดูควายเป็นโรคประสาทไม่ค่อยมีแต่คนเป็นประสาทเยอะ เพราะควายมันรู้จักดีจากชั่วมันไม่ได้กินผลไม้ความรู้จักดีจากชั่ว ถ้าเราไปอ่านเรื่องนี้เราไปอ่านอาคัญยโส เรื่องสร้างโลกของพุทธศาสนา ให้จะเห็นว่า น่าศึกษา เป็นเมนโทรโลยี และก็ physiology geology อย่างนี้เป็นธรณีวิทยาและเป็นมนุษยวิทยาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเล่าให้สามเณรภารทวาชะและวาเสถาฟัง ว่าโลกนี้ครั้งแรก มันเกิดมา มันเกิดจากโลกที่มันเคยมีอยู่แล้วมันเกิดไฟไหม้ ถ้ายิ่งใครได้ไปอ่าน หนังสือโบราณปฐมกัปปฐมมุม ปฐมนา ของโบราณ เมื่อไฟไหม้โลกนี้ไปเพราะคนมีความโลภมาก คนมีความโกรธมากก็ลุกเป็นไฟไหม้โลกอยู่เป็นแสนแสนล้านล้านปี แล้วไฟเราจะเริ่มดับไป แต่มีฝน ตก ต่อมาครั้งแรกก็เป็นหมอก นานๆเขาก็หนาแน่นก็เป็นเหมย นานๆเขาก็ เป็นฝน เม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตั้งแต่เท่าฝนธรรมดาต่อมาเท่าแม่นิ้วก้อยต่อมาเท่าข้อมือต่อมาเม็ดฝนเท่า หัวแม่เท้าต่อมาเท่ากำปั้น ต่อมาเฮาอ้วเฮาแองต่อมาเฮาเราเฮาเงื่อน ตกอยู่เป็นล้านล้านปี หลังจากนั้นน้ำจะท่วมหมด ฝุ่นทุเรียนจะลอยฟ่อง เอโกทกีภูตาจักรวาลนี้มีแต่น้ำทั้งนั้น เมื่อมีน้ำ เมื่อไฟไหม้ฝนตกมาจะมีน้ำท่วมมันหอมดินหอมเมื่อเดือน 5 เดือน 6ไฟไหม้ป่าแล้วฝนตกมันหอมแท้ห้องกับไฟหอม หลังจากนั้น ที่พรหมโลก ชั้นอภัสรพรหม เกิดมาจากมนุษย์ที่ทำความเพียรระดับได้ตติยฌาน เรียกว่าอุตตมปริตติยฌานตติยฌานชั้นสูงจิตจะผ่องใสสว่างสวยมีลำแสงสร้างไปในตัว ตายปั๊บไปเกิดเป็นพรหมอภัสรพรหมอายุตั้ง โลกแตกสลายไปตั้ง120หน่วยโลกเองจริงมันหมดอายุ เพราะนั้นอายุยืนมาก พอไฟไหม้โลกแล้วฝนตกมามันหอมหอม อยากไปเห็นตัวมันหอมมันดอกไม้ที่หอมมาโลกไม่เคยหอมอย่างนี้ไปดูพระหอมไปดู พวกนี้มีแสงในตัวนะสะยังประภาอันตติขาจรา มีแสงนำตัว และสัญจรไปมาได้ในอากาศ ก็พากันหอมมาดู ก็เห็นโลกเนี่ยมีแต่น้ำ หอมไปมา จอมขมอมจอมหัวของโลกมีนะ เราก็สวดกันอยู่บ่อยๆ คืออะไร สีเสปฐวิโปคะเลพิเสเกต ปฐพุทธานาคปตปวันสิ สีโสปฐวิโปคะเล หัวของโลกหัวกระหม่อมโลกศีรษะ ในหัวในศีรษะของโลกในคือหัวไหน ปฐวีโปคะเลปฐวีกับแผ่นดิน ศีรษะหัวแผ่นดินที่มันสูงที่สุดเจ้าหัวมัน พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะมาอภิเษกจะมาตรัสรู้อยู่รอบๆนี้ ตรงนั้นก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์ทีนี้ที่ประเทศอินเดียสูงที่สุดในโลกนั่นจอมกระหม่อม น้ำท่วมที่มันเวลามันจะแห้งตรงนั้นมันพ้นก่อน ลมพัด พอฝนตกแล้ว วันนี้เป็นลม พัดวีดวิวอย่างนั้นไปเวลาเป็นล้านล้านปี ไอ้น้ำก็เลยให้ไปอะไรให้ไป หัวที่มันสูงกว่ามันก็เลยโผล่ก่อน เขาไปไล่แบบแผ่นดินท้องห้อยไกลต้นไม้ทอลำเทียน ตอนนี้ท้องห้อยไกลของคนคือวันนั้นน้อย แล้วก็เริ่มเกิดต้นหญ้าตามที่มันโผล่จากน้ำน้ำมันแห้งไปเพราะลม ก็เลยต้นไม้ทอลำเทียนเป็นว่า พวกอภัสราคมเนี่ยมนุษย์ต่างดาวพวกนี้มา ก็มาเดินอุ้ยอ้ายอยู่ที่น้ำมันแห้ง ก็ไปเห็นไอ้ที่มันหัวมันลอยอยู่ในน้ำ ภาษาบาลีเรียกว่า รถแห่งแผ่นดิน ระ สังปฐวีอุทกะสมิงสมันตานิ13 คำ แต่คนเราใช้ไปคำเดียวว่าสังโตสังกินของกับสัง คนกินตัวนี้เลยแต่ก่อนนะ พวกของเลยพวกพอเรานี่มาเดินอุ้ยอ้ายแต่มีพมคีดีผู้หนึ่ง พมก็หลอกแรก โลละชาตาพมมา ถ้าไปเป็นภาษาว่าพมผู้มีชาติโลเลถ้าเป็นภาษาลาวว่าพมก็หลอกแรกพมคีดี นี่กูมู ในหมู่คนจะมีผู้หนึ่งกูมู ในหมู่พมมันมีคนไปคีดี เพราะนี่เอามือไปช้อนเอาที่มันลอยในน้ำนะรถภายในเนี่ยละสังวัตถุเอามาดมแล้วมาดมซิแจเลยกินเฮ้ยแซ่บ อร่อยแซ่บนะแซ่บอร่อยมากเหมือนน้ำผึ้งกินกินอยู่หมูกิน แต่คนใดกินน้ำพงคิดเลย พอกินไปแล้วแต่ก่อนผมไม่เคยกิน เขากินอะไร ปีติภักขาสยังปภาอันตรเคยจรามีความอิ่มเป็นอาหาร ไม่ได้กินทางปาก ไม่ได้ไม่ยามจะกินไม่อิ่มอยู่แล้ว พอวันนี้มากินอาหารเข้าทางปากเรียกว่ากวลิงกลาหาร ฟิสิกาลฟูด กินไปทางปากตัวหนัก เหาะไปได้ได้มันเนี่ย แต่กินไม่กินแต่ลมเลย <coughs> เหาะไม่ได้ก็เดินอ้วยอ้วย <coughs> อันนี้แหละคือกิน the tree of knowledge and the evil of good and the evil ผลไม้ความรู้จักดีจากชั่ว เพราะว่า คัมภีร์ไบเบิลหมวดเยเนซิสมาลักขโมยเอาคำสอนพุทธศาสนานี้ไปเขียน เรื่องนี้ขึ้นมา อ่านแล้วไม่มีอะไรเลยอยู่นี้ พอกินแล้วพอได้ไหมเนี่ยกินนานๆเข้า ตัวร้อนหนักแล้วตัวร้อน ร้อนเอาไปทั้งกาย มองจ้องดูอะไรกันบ่มองบ่ไม่ได้มองดูที่อื่นเดี๋ยวมันจะวางขากันไปเนี่ยเจ้าคือว่าคอยคือคอยคือเจ้าไปเจ้าโดยจูงแขนกันเขาไปเลย ไปเป็นคู่เป็นคู่มันออกลูกมันเนี่ย นานจะว่ากินเจไม่บ่มีกิเลสพอกินขี้ดินก็ยังมีกิเลสในขึ้นก็มูเลย ตัวเราร้อนขึ้นมา มองดูอวัยวะของกันและกันฟ้า พรมนั่น พอมองบนอื่นมองบนใต้สมือก็เห็น แต่จุดเกิดความกำเนิดรับรอง ก็จึงมันเป็นคู่ ผสมพันธุ์กันออกลูกมา ลูกคู่แรก เป็นผู้ชายกับผู้หญิง ในคัมภีร์ หนังสือโบราณใบลานเขาเรียกว่าปฐมกัปปฐมมุม ลูกของผมคู่แรก มีผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงมีชื่อว่าสังกาสี ผู้ชายชื่อว่าสังกาสา พอปูสังกาสาญาตกติปุนะไปกันเลยด้วยไปเลยตัวเป็นบอก ใครนองมาตั้งมาหาถามผมก็เลยพูดเลยเลยโอเคดีก่อนไม่เอา ตอนนี้ ผมมี สิ่งหนึ่งที่จะมาให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญ ท่านพระครูสุพัฒน์จันทสาร อำเภอพรรณนานิคมนั่งอยู่กับเรานี่แหละครับ ทำบุญอุทิศปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่เรารับไป ถวายปัจจัยไว้1,000 บาท สาธุอนุโมทนาช่วยกันพร้อมกัน สาธุ สาธุ อนุโมทามิยังมีอีกนะครับ คณะญาติโยมจากเมืองสุรินทร์ เมืองช้างงางอน มาทำบุญสงเคราะห์ นิสิตเสขปฏิปทาเรียกว่าสังฆกรณวเสกตาจริยา สงเคราะห์ความสะดวกสบายเอื้อเฟื้อแก่สงฆ์ ถวายเป็นปัจจัยค่าอาหาร 27,000 บาท สาธุพร้อมกันอนุโมทนาบุญ สาธุ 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 อนุโมทามิ แปลว่าวันนี้เวลาของเราสมควร ผมพูดไปเมื่อกี้นี้เพื่อตอบปัญหาของเพื่อนนิสิตบางคน เท่านั้นเอง ไม่ใช่ขอนอกเรื่องนั่นนะแต่อยู่ในเรื่องแต่ละคนหนึ่ง ให้อยู่ด้วยกันเวลามันไม่พอ ถ้าจะถามมากๆก็ไม่มีเวลาจะตอบพอพรุ่งนี้ผมยังอยู่ มะรืนนี้ผมจะต้องออกจากที่นี่ตี 4ไปขึ้นเครื่องบินที่อุดร ไปแสดงธรรมอยู่ในกรุงเทพมหานครกับหมู่คณะนิสิตฝ่ายมหามกุฏ ตอนเย็นผมจะกลับมา นั่งเครื่องเที่ยวเย็นมาถึง และ วันที่ผมจะไปคือวันที่15ตอนที่4จะมีญาติโยมและพระนิสสัตจากมหาจุฬาขอนแก่น พาญาติโยมมาทำบุญจากอำเภอกระนวน รถบัสหนึ่งจะมาฟังธรรม จะมาให้ทันมันตี 3อะไรอย่างนั้น แต่ก็เป็นไปได้ทำมาถึงตี 3ถ้ามาถึงตี 4ผมอยู่ไม่ได้ผมต้องไปเดี๋ยวผมจะตกเครื่องบิน เวลาผมเป็นอย่างนี้นะไม่ได้มากนะไม่ได้ฟุ่มเฟือยมากนะ เมื่อกี้เราพูดกันเรื่อง สมาธิ ตามแนวพุทธศาสนาจะมี คุณสมบัติอยู่3ประการเป็นหลักๆ 1จิตผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นแหล่งให้เกิดปัญญา 2จิตมีพลังมั่นคง ทำให้เกิดมีฤทธิ์มีเดชได้ แต่ไม่สนับสนุนให้สนใจในเรื่องนั้นพระเจ้าก็ไม่สนใจแต่มันก็เกิดมาเอง อันที่3ผลพลอยได้ จิต เมื่อผ่องใส ตั้งมั่นแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะค้างใจไม่กังวลก็เลยเกิดเป็นความสุขก็เลยเป็นการเป็นพัฒนาจิตให้เกิดความสุขได้ง่ายๆ อันนี้สำคัญความสุขความผ่องใสเบิกบานและความมีพลัง มั่นคงนี่คือ คุณสมบัติที่พึงประสงค์ของ สมาธิในทางพุทธศาสนา เราจะต้องทำเกิดขึ้นมาให้ได้ อย่างน้อยเพียงแค่มีความสุขเราก็จะกล่อมตัวเองให้หลับได้ง่าย แล้วก็ จะทำให้จิตใจเบาสบายไม่เครียด บรรยากาศของโลกจะงดงามขึ้น แต่เมื่อหลับแล้วต้องพัฒนาต่อไปคือไม่ต้องให้มันหลับ มีคำหนึ่ง ใครมาบอกว่าไปอยู่ต่างจังหวัดไปต่างวัดคุณมาจากไหน แต่ว่า มาจากนิเพมาจากไตรสิกขา เขาจะมีเครื่องตรวจสอบหนึ่ง ถ้ามาจากนิเพมันนั่งหลับไม่เป็นครับไม่เชื่อโกหก ถ้ามาจากไตรสิกขาจะนั่งหลับไม่เป็นขี้ตัว แต่เดิมบ้านเดิมมาอยู่โดยยังเรานั่งรับเป็นอะไรเกี่ยวกับมูเห็นป่ะ วันนี้สมควรเกี่ยวเวลาเนาะ ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรมในเสขปฏิปทานี้ จะบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ